สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาดูปัญหานะครับ วันนี้เรามาดูปัญหาในรถ Toyota vigo แชมป์นะครับ มีการรถวิ่งรอรอบนะครับ รอบขึ้นช้านะครับ รอบขึ้นช้านะครับ ในรถ Toyota vigo นะครับ vigo แชมป์นะครับ เป็น vigo แชมป์ ที อาร์ ดี นะครับ ระบบจ่ายน้ำมันเป็น Diamond Tech Piezo นะครับ ตัวนี้เรามาลองขับทดลองอยู่นะครับ เรายังไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ รอบไต่ขึ้นไปนะครับ มันรอบมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่อ่า มันจะไม่ เหมือนรถจะ วีโก้แชมป์นะครับ รถวีโก้แชมป์เนี่ยตามหลักแล้วก็จะแตะคันเร่งนี่ก็จะขึ้นทันทีนะครับ แต่ตอนนี้มันจะค่อยๆขึ้น ค่อยๆไต่ไปเรื่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าพอวิ่งได้นะครับ แต่ท่านเจ้าของรถบอกยังไม่มีความสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ พร้อมกับในรอบสูงๆนะครับ ในรอบวิ่งในความเร็วที่ประมาณร้อยกว่านะครับ มีอาการไฟเด้งนะครับ ไฟเด้งไฟโชว์นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะดูแลแก้ไขให้นะครับ แล้วเราจะมารายงานท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรถ Toyota vigo แชมป์นะครับ ในรหัส หัวฉีดสองสี่นะครับ ในระบบการจ่ายน้ำมันเป็น Diamond Tech Piezo นะครับ โอเคนะครับ ท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับ หรือจริงจังติดต่อสอบถามเข้ามา ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ นะครับ โอเค ครับผม
อ่ะนะครับ vigo แชมป์ ที อาร์ ดี นะครับ หลังจากที่ทำการถอดระบบหัวฉีดออกมาแล้วนะครับ เรามาดูชุดท่อร่วม ไอ ดี กันนะครับ นี่ครับชุดท่อร่วมนะครับ ฝั่งฝั่งเครื่องนะครับนะครับ เขม่าเกาะเยอะมากเลยนะครับ เรามาดูชุดท่อร่วม ไอ ดี นะครับ นะครับ ดูแทบจะปิดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างใหม่ทั้งระบบนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ตอนนี้เราก็อยู่รถ Toyota vigo แชมป์ ที อาร์ ดี นะครับ ตอนนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการดูค่าการทำงานขณะ ขับขี่หลังจากทำการซ่อมเสร็จนะครับหลังจากทำการซ่อมเสร็จนะครับ รถคันนี้มีอาการไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ ไฟเครื่องยนต์โชว์ ท่านเจ้าของรถบอกว่าขี่ไปแล้วไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ รถเร่งไม่ออกนะครับ รถไม่มีกำลังนะครับ ตอนนี้เรามาทดสอบภาคสนามนะครับ หลังจากทำการซ่อมเสร็จนะครับผม ไม่มีอาการไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่า คันเร่งจวดจ้าดครับผม แตะเป็นมานะครับ ไม่มีอืดนะครับผม อ่า นะครับ ตอนนี้ร้อยยี่สิบแล้วครับ จะร้อยยี่สิบแล้วนะครับ แต่คันเร่งนิดเดียวนะครับ อ่า ไม่มีอาการไฟเครื่องยนต์โชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่า นะครับผม อ่า ท่านไหนนะครับ มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับ Toyota vigo แชมป์นะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ เร่งอืด เร่งสะดุดนะครับผม อ่า รถไม่มีกำลังควันดำนะครับผม สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ นะครับผม อู่ ป.เจริญยนต์ร้อยเอ็ดนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
นะครับรถ Toyota vigo แชมป์นะครับหลังจากที่เราดำเนินการซ่อมระบบหัวฉีดไปเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านเจ้าของรถนำรถไปทำการทดลองอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ท่านเจ้าของรถว่า อา อาการของรถ <coughs> เป็นอย่างไรจะดีหรือไม่นะครับ <coughs> นี่ท่านเจ้าของรถนำรถไปลองอยู่นะครับ รถ Toyota vigo แชมป์นะครับมีอาการเครื่องยนต์วิ่งวูบนะครับ เครื่องยนต์วิ่งวูบนะครับอัตราการเร่งไม่ดีวิ่งอืดนะครับ อ่ะมาแล้วพอดี เราจะทำการทำการทดสอบ ถามเจ้าของรถดูนะครับ เป็นไงบ้าง ฮะ กูดกูดเป็นไงไปทดลองขับมาแล้วเป็นไง ดีไหม เลื่อน อัตราการเร่งเป็นไงมันเลื่อนมันมันเลื่อนขึ้นดีไหม เลื่อนเลื่อนขึ้นดีใช่ไหม เมื่อเมื่อกี้ขับไปวิ่งความเร็วอยู่อยู่ที่เท่าอะไร
เมื่อกี้เหรอครับ
อ่า
ร้อยร้อยสิบเนี่ยเหรอครับ
ร้อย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 สิบเหรอแล้ว
ครับสองพันรอบ
แล้วช่างช่างไปลองเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเลยช่างไปลอง
เป็นคนไม่ขับรถเร็วเท่าไหร่
เออ ครับทำแล้วต้องลื่นกว่าเก่านะครับ
ครับ
โอเค ขอขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ ปิดเลย